สาม เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ หนึ่ง คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ สอง คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน สาม คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรี จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดของตนเองเพื่อความเป็นสิริมงคล ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียม BPR บางพลีรุ่งเรืองอะคาเดมี่ ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลีสมุทรปราการ พันตำรวจเอกกรวัฒน์ หันประดิษฐ์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ผู้บริหาร เก้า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  สถานีกีฬา BPR บางพลีรุ่งเรือง จัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดของตนเอง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดเสริม ทิตะเปโม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ พระครูแจ้เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางนำคณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดบางพลีใหญ่กลางจำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์โดยมีครอบครัวรุ่งเรือง ดร.วีสุดารุ่งเรือง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบางพลีใหญ่ประธานสโมสร BPR บางพลีรุ่งเรือง นายชโอดรุ่งเรืองนายกอบตบางพลีใหญ่พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีข้าราชการตำรวจสภ.บางพลีและกลุ่มผู้นำชุมชนร่วมกันถวายภัตตาหารเพลและจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์พระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพรพระสงฆ์อนุโมทนาพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยบรรยากาศภายในงานมีหัวหน้าส่วนราชการกลุ่มผู้นำชุมชนเพื่อนพ้องน้องพี่ข้าราชการตำรวจเจ้าของบริษัทห้างร้านกลุ่มอสมตำบลบางพลีใหญ่และพ่อค้าประชาชนต่างเดินทางนำกระเช้าของขวัญมาร่วมอวยพรเนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดของพันตำรวจเอกกรวัฒน์ หันประดิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีกันอย่างคึกคักนอกจากนี้ภายในงานครอบครัวรุ่งเรืองยังจัดซุ้มอาหารคาวหวานแบบสไตล์บุฟเฟ่ไว้คอยบริการให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้รับประทานกันอีกด้วย
ขอถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยขอบพระคุณครับสาธุสาธุสาใหญ่ของที่นี่นะครับสถานี บี พี อาร์ ก็เปิด ใครจะลงมาผมมีคนถามเยอะมากนะตั้งแต่เช้ารอบวันคล้ายวันเกิดของที่เป็นมงคลนะฮะท่านที่อยู่ จัดยิ่งใหญ่มากนี่จัดเล็กๆนะตั้งแต่เปิดมาก็ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด นะครับช่วยเด็กๆน้องในพื้นที่เนี่ยได้ออกกำลังกายมีสถานที่ได้ออกกำลังกายไม่มีโอกาสได้ซื้อเล่นนะครับเพราะว่า นะแล้วก็ยัง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สาม เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ หนึ่ง คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ สอง คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน สาม คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.